เจ้าสิไปไสป่ะ
โอ้
แต่งตัวลายดอกคือแท้
สงกรานต์แม่บักนี่ก็ไปเล่นน้ำตัวนะ
เฮ็ดแล้วล่ะบ่
เฮ็ดหยัง
เอ้าปรับดินโรงเรือนเตรียมปลูกผักรถใหม่แหม เอฟ ซี เขาเจ้าถ่ายอยู่หั่น
เอาสงกรานต์ก็สิบ่ให้หยุดได้ติ
ไปเฮ็ดซะก่อนจั่งค่อยไปเล่นน้ำ
พี่ป๊อปใช้งานป๊าป๊าหนักไปหรือเปล่า
หนักหยังหน่อยๆนึงเด้
โพนี่ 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 เออ โพนี่ เออ ระวัง ระวังนะโพนี่ โพนี่ เออ โพนี่ กลัวไหม กลัวผีไหมโพนี่ฮะฮะโพนี่เออ เออ ว้า ว้าโพนี่ โพนี่ เออ
ข้อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าป๊อบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์นะมันเป็นบอใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้แหละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้แล้วนำมันโลดบัดทีเนี่ย
พี่ป๊อป นี่ว่าไม่ต้องให้ป๊าป๊าไปทำงานหนักขนาดนั้นหรอก
โอ้ยหนักหยังสำนักหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าป๊าป๊าจะเริ่มเป็นบ้าไปแล้วน่ะสิ
โอ้ยมึงก็ย่านพวกเขาเรื่องแล้วนะพวกนี้
ไม่หยังไผเป็นหยัง
อีพวกนี้มันย่านเจ้าแล้ว
เอ้ามึงบ่ย้านติ
โอ้ยย่านหยังดูนี่
มันน่ากลัวมากพี่ป๊อป
โอ้ยโอ้ยเนาะปอบทางมึงเอ้ยตื่นหมด